ในโรงแรม ล่าสุดมีเหตุการณ์ใหม่ในเหตุการณ์ที่แพร่สะพัดทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับนักแสดงชื่อดังอันเฉิงล่วงละเมิดทางเพศนักแสดงชื่อดังซูลูเซียในกองถ่าย ปรากฏว่านักแสดงหญิงซูลูเซียไล่ตามอันเฉิงแต่ถูกอันเฉิงปฏิเสธ ด้วยความโกรธซูลูเซียจึงจงใจซื้อปาปารัสซี่เพื่อปล่อยเนื้อหาอื้อฉาว โดยมีจุดประสงค์ที่จะเทน้ำสกปรกใส่อันเฉิง ในที่สุดก็เริ่มโต้ข่าวกลับ มันไม่น่าเบื่อเลย จากนั้นอันเฉิงก็โพสต์ลงเวยป๋อทางอินเทอร์เน็ต ขอให้คุณมีความสุขในอนาคต มีการรีทวีตทั้งหมด 20,000 กว่าข้อความ โอ้โห สามีของฉันอ่อนโยนเกินไป ผู้หญิงเลวคนนั้นทำสิ่งไม่ดีกับคุณ แต่คุณก็ยังหวังดีกับเธอและให้เธอมีความสุข เลวมากซูลูเซีย ภรรยาคนแรกของอันเฉิง จับสามีของฉันไว้แน่นๆนะซูลูเซีย เจ้าเล่ห์ก็เป็นแบบนี้แบล็คลิสต์อันอัน ออกไปจากวงการบันเทิงซะ ไม่ต้องกังวล ฉันมีวิจารณญาณในเรื่องนี้ แค่ซื้อเงินปลอมเพื่อล้างชื่อของคุณ แค่นั้นแหละ ท่านเจ้าบ้าน ฉันจำได้ว่าเจ้าของเดิมเคยหลงใหลอันเชิงในอดีตและมักจะส่งคำบอกรักหวานๆให้กับเขา ใช่แล้ว จุ๊บ ๆ ประวัติศาสตร์ความมืด เราจะทำกันอย่างไรดี หากอันเชิงเปิดเผยประวัติแชทจะเป็นการยืนยันข่าวลือว่าคุณกำลังไล่ล่าตามเขา มันง่ายมาก ฉันจำได้ว่าในโลกที่100ฉันเคยแลกไอเทมจำกัด มาสเตอร์โฮสต์ คุณหมายถึงอะไร ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะสามารถลบข้อมูลใดๆบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆจากระยะไกลได้นะ ห๊ะ มีคนมาแต่เช้าเลยเหรอ ฉันกำลังมา คุณโอเคไหม คุณเพิ่งตื่นเหรอ มันง่ายสำหรับคนที่จะเข้าใจคุณผิดนะ นานแค่ไหนแล้วที่คุณยังอยู่ในอารมณ์ที่เศร้าหมอง โอเค โอเค ดึง มาคุยกันก่อน ไม่เช่นนั้นการพาดหัวข่าวในวันนี้คงจะเกี่ยวกับกฎที่ไม่ได้พูดถึงคุณซูลูเซียที่กลายเป็นข่าวยอดนิยม การเคลื่อนไหวของรูฟัสร้ายกาจเกินไป และตามที่คาดไว้ เรายังไม่สามารถใจดีกับเขามากเกินไปได้ คุณกู คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้นะ ทำไมล่ะ คุณยังมีความรู้สึกเก่า ๆ กับเขาอยู่งั้นเหรอ คุณตาบอดหรือเปล่า คุณใช้อะไรคิด เรื่องเล็ก ๆ อย่าทำเหมือนฟ้าถล่มเลย ฉันไม่สนใจ ฉันต้องการปกป้องคุณในเรื่องนี้ยิ่งกว่าใคร ๆ ไม่อยากให้เจ็บตัวแต่อย่างใด เอาล่ะ เอาล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว เว่ยป๋อกลายเป็นกระแสไวรัล ซูลูเซียปฏิเสธความสัมพันธ์ของเธอกับอันเชิง และยังอวดแหวนลึกลับอีกด้วย โอ้ คุณกูเฉิน คุณกูก็ชูแหวนของเขาด้วย แบบเดียวกันด้วย และทั้งสองคนก็ได้โพสต์ภาพลงอินเทอร์เน็ตพร้อม ๆ กัน ทำให้แฟนคลับต่างฮือฮาในการสวมแหวนที่นิ้วของทั้งสองคน ในห้องพักของโรงแรม อย่าคิดว่าถ้าฉันย้ายออก กูเฉินจะไม่กล้าเลิกกับคุณงั้นเหรอ อัลบั้มรูป รูปร่างหน้าตาของฉัน สถานที่เขียนตัวอักษร ในกรณีที่ฉันได้บันทึกภาพหน้าจอและการบันทึกแชตก่อนหน้านี้ รวมถึงภาพถ่ายส่วนตัวอีกสองสามภาพ จะเป็นเช่นนี้ได้อย่างไร รูปที่ฉันบันทึกไว้ก่อนหน้านี้หายไปไหนล่ะ ช่วงนี้คุณควรอยู่บ้านเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกแฉ ผมได้ขอลาจากทีมงานไว้แล้ว แต่คนในอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องกังวลนะ เราได้ใช้เงินเพื่อลบการค้นหาที่ร้อนแรง และแทนที่ด้วยเรื่องอื้อฉาวของบุคคลอื่นแล้วล่ะ ตราบใดที่คุณไม่ก่อปัญหาใด ๆ ในวันนี้และประเด็นสำคัญจะจบลงแล้ว คุณก็สบายใจได้นะ ฉันรู้ว่าคุณถูกสุนัขตัวเมียนั้นหลอก ซูลูเซีย และคุณก็ไม่มีความสุข แต่มีข่าวดี พวกคุณโชคดีมากในครั้งนี้ บริษัทคริสฮัว บลิส แอสเตอร์ คอมพาเนีย ประจำปีนี้สมัครให้คุณแล้ว อย่างไรก็ตาม คู่แข่งของคุณก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เพื่อความปลอดภัย คุณต้องเพิ่มการมองเห็นของคุณก่อนที่จะเลือก บริษัทได้ใช้เงินจำนวนมากเพื่อเจรจาการรับรองระดับสากลสำหรับ บลินซ์ให้กับคุณ ช่วงนี้คุณหนูเงียบไป ดังนั้นคุณเลยทำตัวเหมือนคนขี้ขลาด หากพบเรื่องอื้อฉาวและฉันสูญเสียการรับรอง และในที่สุดก็ทำให้การเลือกนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมล้มเหลว ตบเบา ๆ ฉันไม่จำเป็นต้องบอกคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณใช่ไหม ยืนขึ้น พี่ฮวง คุณไม่ต้องกังวล ฉันเคยถูกผู้หญิงเลวนั่นหลอกมาก่อน แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่ตกหลุมรักมันอีกแล้ว ดีเลย จำที่ฉันพูดไว้นะ โซลูเซีย เพียงรอฉันด้วย รอฉันจนกว่าฉันจะเป็นนักแสดงที่ดีที่สุด แล้วดูว่าฉันจะจัดการกับคุณอย่างไร ดีมาก คุณทั้งสองน่าจะเข้าใกล้กันอีกนิดนะครับ ดีมากครับ ได้ใกล้ชิดกัน ขยับเข้าใกล้อีกนิดครับ โอเค พักครับ ฉันไม่รู้ว่าแฟนๆจะคิดอย่างไร หลังจากโฆษณาคู่ของเราออกอากาศ ชื่นใจ แน่นอนว่าผู้ชายมีพรสวรรค์และผู้หญิงก็สวย สมกับที่สวรรค์สร้างมา เฮ้ มันยากเลยที่คำพูดแบบนี้จะออกมาจากปากของนาย คุณกูของเรา คุณหมายถึงอะไร ฉันพูดสิ่งที่ดีออกจากฉันไม่ใช่เหรอ ผม นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมจะหมายถึงฮะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับแหวนที่คุณโพสต์บนอินเทอร์เน็ตครั้งที่แล้ว ฉันจำได้ว่าแหวนของฉันเป็นแหวนที่แบรนด์มอบให้ฉันโดยเฉพาะและไม่มีแหวนคู่ คำถามก็คือแหวนของผู้ชายคุณเอามาจากที่ไหน ฉัน ทุกคนก็หน้าตาเหมือนกัน แล้วทำไมแหวนจะคล้ายกันไม่ได้ล่ะ โอ้ มันกลายเป็นเรื่องบังเอิญ แล้วทำไมคุณถึงหน้าแดงล่ะ ใคร ใครหน้าแดง ฉันจะไม่บอกคุณอีกต่อไป ฉันมีอย่างอื่นต้องทำและฉันจะไปแล้ว ฉันรู้สึกว่าเป้าหมายนี้ของกลยุทธ์นี้ขี้อายมาก เป็นเพียงเล็กน้อย แต่ฉันชอบโทนเสียงนะ